Shinywax เปิดตัวแพนเค้กเขมนิจและไต้ฝุ่นตากเพชรเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ เปิดตัว สาม ผลิตภัณฑ์ใหม่ได้แก่ น้ำยาเคลือบพื้นบ้าน แว็กดูแลภายในรถ และแชมพูล้างรถพร้อมเคลือบ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ใส่ใจความสะอาดความปลอดภัย และสุขภาพในทุกมิติ โดยผลิตภัณฑ์ผ่านการรับรองจาก Dermscan Asia ว่าปลอดภัยไม่ก่อภูมิแพ้ พร้อมวางจำหน่ายในห้างชั้นนำและออนไลน์ทั่วประเทศค่ะ
วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานก็มากันอุณาฝาข้างนะครับเต็มลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับสองท่านแรกของแบรนด์ Shinywax นะครับพี่แพนเค้กและพี่ไต้ฝุ่นครับพี่แพนเค้กก่อนก็แล้วกันนะครับพี่แพนเค้กเนี่ยคือด้วย character พี่แพนเค้กพี่แพนเค้กเป็นคนที่รักความสะอาดนะครับแล้วพี่แพนเค้กเนี่ยเลือกแต่สิ่งดีๆนะครับสังเกตได้เลยทุกสินค้าที่พี่แพนเค้กถือนะครับเป็นสินค้าที่มีคุณภาพพี่แพนเค้ก select มาแล้วว่าดีนะครับเรียกว่าเป็นพี่แพนเค้ก select ได้ไหมครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วเออแฮชแท็กได้
<laughs> นะครับ แล้วก็พี่แพนเค้กเนี่ยก็เหมือนกับรัก เขาเรียกรักคนในครอบครัวครับเลือกแต่สิ่งดีๆให้นะครับก็เลยเลือกพี่แพนเค้กพี่ไต้ฝุ่นจริงๆเป็นพี่ชายที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กนะครับเรามีความบ้ารถเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้ดีกว่าแล้วพี่ไต้ฝุ่นเนี่ยก็จริงๆพี่ไต้ฝุ่นทำรายการรถแล้วเราก็ชอบคุยเรื่องรถก็เลยรู้ว่าพี่ไต้ฝุ่นเนี่ยเป็นคนที่คลั่งไคล้เลยแหละแล้วก็ดูแลรถตัวเองดีมากนะครับผมก็เลยเลือกพี่ไต้ฝุ่นเป็นพรีเซนเป็นพรีเซนเตอร์ในกลุ่มรถครับถูกต้องครับใช่ครับ
ค่ะ ก็เป็นเกียรติมากค่ะ ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง Shinywax นะคะ ซึ่งก็จริงๆ ของดีๆ เมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลาเนาะ เมื่อถึงเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีโอกาสได้ได้ออกมาเขาเรียกว่าได้เห็นได้ใช้ของดีที่มีคุณภาพกัน ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเราได้ตามหา ของที่มันมีคุณภาพที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ที่บ้านมีทั้งเด็กๆ แล้วก็มีทั้งน้องหมาด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียกว่าให้ความสำคัญในการที่จะเลือกสิ่งที่เรามาใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ ก็ดีใจที่ได้มาเจอกับ Shinywax นะคะ แล้วก็ทำให้ทำให้การดูแลไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากจริงๆ ที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในครั้งนี้ วันนี้เห็นความสำเร็จครั้งนี้ก็แสดงความยินดีด้วยกับคุณไปนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่อง Product เนี่ยแน่นอนว่าคุณเป็นคนที่รักรถมาก และ Product ที่เลือกมาใช้เนี่ยต้องดีที่สุดสำหรับรถของคุณ ซึ่ง Shinywax เนี่ยถ้าทุกคนไปลองใช้จะทราบถึงคุณภาพ
อืม
ของเขาว่าดีขนาดไหน โดยที่ราคาเนี่ยคนไทยสามารถเอื้อมถึงได้ ของดีขนาดนี้ปกติจะต้องซื้อของนำเข้าจากยุโรปหรืออเมริกา ในราคาที่สูงกว่าเยอะมากๆ ถ้าได้ลองใช้ตัวนี้ครับมั่นใจว่าใช้แล้วจะติดใจครับ
วันนี้นะครับเรียนตามตรง Shinywax ไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนนะครับวันนี้ส่วนลดสูงสุดนะครับถึง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือจากปกติราคาก็คือเข้าถึงง่ายอยู่แล้วอา
เข้าถึงง่ายแล้วเข้าถึงง่ายกว่าเดิมอีกครับในวันนี้นะครับแล้วก็มีเกมสนุกสนุกมีของแถมมากมายนะครับแล้วก็มีพร้อมให้ถ่ายรูปเราอยากให้บรรยากาศวันนี้รู้สึกเหมือนว่าทุกคนเนี่ยที่เดินเข้ามาในงานนะครับเหมือนอยู่บ้าน
อา
นะครับรู้สึกเดินเข้ามาโอ้โหแบบคอม
อบอุ่น
ครับใช่อบอุ่นคอมแบบ cozy comfy อะไรประมาณเนี้ยครับ
ถ้าคนที่สนใจเขาสามารถซื้อได้ที่ไหนคะ
สนใจสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ
ที่ไหนบ้าง
ทั่วไปได้ใช่ไหม
โอเคทั่วไป ทั่วไป ได้ทั่วไป
<laughs> ได้ทั่วไปครับ
โอเค
แล้วก็แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซออนไลน์นะครับ
ได้ค่ะ
มีทุกแพลตฟอร์มนะครับ สามารถ search Shinywax ได้ครับ
ค่ะ ก็สำหรับตัวของแพนนะคะ ก็คือ Shinywax ที่เป็น Floor Coating คือเขาเป็นแบบเหมือน two in one เนาะ คือนอกจากว่าให้ความเงางามแล้วค่ะ ก็ยังมีการบำรุงพื้นผิวในบ้านของเราด้วยนะคะ ซึ่งก็ตอบโจทย์หลาย ๆ พื้นผิวแหละ ก็แต่ละบ้านก็อาจจะแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ทำให้การทำความสะอาดหรือการดูแลบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แห้งไวด้วยไม่มีกลิ่น และมีสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะ ซึ่งก็เอ่อปลอดภัยต่อเด็ก ๆ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราในบ้านด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าอุ่นใจถ้าเราใช้ Shinywax ค่ะ
ฝุ่นในขาแบรนด์แนมฝั่ง automotive นะครับ ก็ถ้าคุณคือคนที่รักรถนะครับ รวมถึงรักตัวเองด้วย เพราะว่าเขาปลอดภัยต่อคนขับนะครับ แนะนำเลยครับให้ลองใช้ Shinywax นะครับ ก็จะติดใจแน่นอนครับ